โอเคนะวันนี้มาพบกับ GOTBECK หนึ่ง นะฮะ ก็เดี๋ยวเราวันนี้นะครับผมจะพาไปลากหัวด้วย skin ปืนเอ่อ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับผม เอ็กซ์ เอ็ม แปด ที่ จี เอ็ม เพิ่งแจกมานะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตัวนี้นะฮะมันจะลากหัวได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันในโซนฟรีตายกันเลย เพราะว่าที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนี่คือฝีมือผมตกมากนะผมลงไปปรับปุ่มแล้วก็ฝีมือผมก็ตกนะครับผมผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะ ประเด็นก็คือนั่นแหละครับผมผมไม่ได้ลงคลิปมาสองอาทิตย์แล้วครับ เพราะฉะนั้นว่าอาทิตย์นี้จะเป็นคลิปแรกของผมนะครับ โอเค เราจะไปเล่นกันเลยในโซนครับไปตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าตอนนี้ผมนั่งตั้ง ice wall ไม่ได้นะครับ เนื่องจากอ่าอะไรนะ เนื่องจากผมไม่ได้เล่นอ่าไม่ใช่ดิผมไปปรับปุ่มใหม่แล้วผมเล่นไม่เป็นนะ ผมไปปรับปุ่มเก่าแล้วมันก็เล่นไม่ได้อีกนี่เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นเป็นปุ่มแบบเดิมใช่ป่ะแต่ที่จริงแล้วผมไปปรับเปลี่ยนปุ่มแบบให้เป็นแบบเดิมมากที่สุดนะฮะเท่าที่ผมจะทำได้เพราะผมเล่นไม่เป็นนะครับผมก็โอเค เพราะฉะนั้นผมยังไปหนึ่งหนึ่งกับใครไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้ผมเล่นกากมากโอเคก่อนอื่นเลยนะครับผม ทุกคนจะต้องรู้นะฮะเนื่องจากการกระโดดยิงหัวนะฮะต้องให้ศัตรูเนี่ยหันมายิงเราก่อนก็คือต้องให้ศัตรูอยู่นิ่งๆนะฮะต้องอยู่ต้องให้ศัตรูอยู่นิ่งนะครับผมแล้วเราค่อย scope กระโดดนะครับผมนะ scope กระโดดยิงนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับยิงหัว scope กระโดดยิงนะครับผม
Yeah, no, yeah. Let me take you to the spotlight. I can take you for the daylight. I can take your pain, pain and I. Let me take you to the spotlight. I can take you to the spotlight, spotlight. I can get you out of your damn mind, damn mind. I can get you out of this damn life, damn life. Go back to the store where we had it all. Sipping Hennessy, going through it all. I know you don't want love. Now I know, now I know you've had enough. Heartbroken, yeah, your strings are sprung. They want you, said they were the one. No, let me take you to the spotlight. I can take you to the spotlight. I can take away your damn mind. Let me take you to the spotlight, spotlight. I can get you out of your damn mind, damn mind. I can get you out of this damn life, damn life. Go back to the store where we had it all. Sipping Hennessy, going through it all. You don't need no love, no.
You don't need no love, yeah. You just need my heart. Yeah, yeah. Guidance, purity, you know that uh, others can't see what you mean to me. I know that your eyes are open, like the ocean, you know we exploding. Hurricanes are coming in, I don't know where I'm going.